ค่ะพบกับเราในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
ดูจับดู
วันนี้ก็เสร็จภารกิจนู่นแล้วนะคะตอนนี้
น่าจะได้มาดู
ทองควานเราก็ต้องเก็บอุปกรณ์กลับบ้านนะคะ เพราะว่าทั้งโซ่ทั้งเชือกมาจาก
เป็นมันตรงนี้
ซุ้มแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
ครับ
ว่าไป
มีทุกอย่างให้เลือกสรร
ของควานเต้ย
<laughs> ไม่ใช่ของพี่แซม
ของพี่เซมครับนี่
อ๋อ ดูไอ้พูดอาจจะต้องไหนก็ต้องจับ
นี่โซ่นี่ก็ของพี่แซมนะคะ
มีแต่ของพี่เซมนะครับ
น้องโอ้เลยไปพระครูตรงนี้
ครูเสาแกไว้มรดกไว้ให้ครับ
เล็กน้อยดูอยู่ตัวเล็กน้อยจะใส่วันนู้น
ก็เลยมีเยอะหน่อย
เออ
โอเคเล็กโอเคเล็ก
ตอนนี้ก็เลยต้องเก็บอุปกรณ์กลับ
มีทุกรุ่นนะครับ
ไม่ใช่เล็กคาราบาวนี่เล็ก
บ้าน
เล็กควานช้างครับ
เล็กควานช้าง FC
เล็กไม่ใหญ่
โอเคกูนะเนี่ย
ฮะเล็กไม่ใหญ่
เล็กไม่ใหญ่ค่ะ
เล็กไม่ใหญ่
แต่ใจใหญ่ครับ
ใจใหญ่
สารก็ต้องคืนนี้หลวงพี่ก็ต้อง ลุกมาดูอาการนะคะ เพราะว่าไม่รู้ยาจะเป็นยังไงนะคะ
จ้าฮะตีสูง
เดี๋ยวเก็บก่อนครับเก็บก่อน
กันเร็ว นี่ก็
เดี๋ยวก็ได้จะคลุกนะครับ
คลุกนี่ก็โซ่
โทแล้วบ่ทันตกลงโน่พุ่นเนี่ยคัดห้องโน่มันนี่
สูใจเย็นครับสู
หลวงพี่จะบอกโซ่
ตัว นี้นะ
โซ่
ดูเหาะสั้นครับ
โซ่ที่ผูกนะคะ
โน่ไปโน่ก่อนเฮ้ยเนี่ยโน่คัดคือกันกะ
โอ้ น้องอันไอ้ลูกศิษย์ลูกหาบเลยจี
โอ้ก็ลูกน้องมองอะไรก็ลูกศิษย์มองอย่างว่านางเนี่ยโยม
นี่สู้ได้เลย
ผม
ที่โซ่นะเขาแน่บ่ไอ้หรอกอยู่
เออ
ฮะ
คือเดี๋ยวนี้
ขึ้นเลย
คือเดี๋ยวนี้
ไปก่อนไอ้เขาแน่เนี่ยแม่ว่าจะให้ใช้อันนี้
ไปออนเอาเล่นลูกตานี่ เราไปซื้อ
ปืนกลาง
เรียกว่าเซม
เดี๋ยวฮะสรุปคือเดี๋ยวนี้
พืชเรือนี่ครับ
ปืนเลยฮะ
เออ
แต่กิดเขาแน่
น่ะ
แต่กินแล้วนี่ครับ
อะไรกันเนี่ยปืนเดี๋ยวนี้
กินแล้วนี่
นี่แต่ปืนเดี๋ยวนี้
พืชแล้วกี้ครับ
อันนี้บอที่เอาออกมา
ฮะ
อันนี้ใช่ไหม
นี่อะไรที่เอาออกมาครับ
ที่เอาออกมา
ทางไหนกินดีทางใส่
น้ำเชียร์เนี่ยกับบักกิตมานานเนาะ
โอ้เวลาอยู่กับช้าง
พอออกมา
ไอ้รุ่นนี่เนี่ยไอ้วันนี้เนาะเนาะ
เมื่อกี้มันเป็นยังไงนะเมื่อกี้
โอ้อันนี้ขอเข้ามาครับนี่ลูกมุนนะครับ
อ๋อลูกหมุนมันไม่ทำงานเห็นไหมทีนี้
เนี่ยไอ้ตัวนี้นี่
ก็เลยทำให้โซ่ ติดขัดเลยต้องเปลี่ยนออกมานะคะ
เห็นว่าตัวไอ้กำลังจอนี่แล้ว
มันหมุน
นี่ ถ้าไอ้นั่นก็เปลี่ยนกับลูกพี่เลยครับ
เปลี่ยนกันบ่
ซื้อไปเลยเอาได้ไว้ล่ำกินในทุ่งนี่
ตัวนี้ในด้ามอันนี้จะ
แต่กันก็เปลี่ยนนะ พี่ดี ถ้าลูกพี่ได้ก็เปลี่ยนเอาเลยครับ
จ้า
เดี๋ยวใครพูดกันนะครับลูกพี่
จ้าจ้า
ตอนนี้เอาของกลับบ้านก่อน
เจริญพรก่อนนะ ขอบคุณ ขอบคุณความช้างนะที่เสียเวลามีเมียมีลูกมา
<laughs>
ภารกิจเรียบร้อย
อันนี้ไม่ได้นี้นะครับติดตามตลอด
เดี๋ยวเราเก็บไปนี่ก่อนดีกว่าครับไม่ไหวครับ
มันหนักพรุ่งนี้ค่อยมาเอา
เดี๋ยวต้องโต๊ะกับคุณเนี่ยก็ได้พรุ่งนี้ต้องเอา
เบรกเดี๋ยวนี้เลย ว่าจะเอาลูกผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะครับเนี่ย
คือวัว พอดีในบอลเทนว่ามัน บ้านไอ้นั่น
ขาดคนดูแลเหรอ
เอาสักโมงก็ได้ ตอนนั้นไอ้จีไปจีมัน
เนี่ยปิดอุ้มแล้วป่ะเนี่ย ฮะ
อยากก็มาจ้าเลย
ฮะเฮ้ยแบบจ้าเจ้าจ้าแล้วชี้ ครับเจ้า
แต่ละคนก็แยกย้ายกลับบ้านกันแล้วนะคะ
เอ๊ะ
แต่เราก็ยังเก็บอุปกรณ์อยู่นะคะเพราะว่าอุปกรณ์บ้านเรามาเยอะนะคะ
ถูกหมด
ฮะ
เดี๋ยวเราไปหากับข้าวก่อนเจ้าวันนี้ยังไม่ได้กับข้าวเลยเนี่ย
เอา แล้ว
เดี๋ยวเราไปร้านค้า ไปหากับข้าวก่อนนะคะ
จ่าด้วยเลยโว้บอน้องจ่าด้วยตัว
โอ้ไปเอาลูกพี่เลี้ยงดูยังได้เลย
ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะคะคุณหมอแต่ละคนแต่ละท่านนะคะ
เสร็จภารกิจครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ ต้องออกบ่อยๆอันนี้คุณหมอคุณสวยก็มานะคะนี่
อะไรนะ
มาช้าค่ะมาช้า
อะไรครับ
มาช้านะคะ
ดีกว่าไม่มานะครับ
<laughs>
มาม่าดีกว่าไวๆ
เป็นนางเอกต้องมาตอนจบค่ะ
นางเอกต้องมาตอนจบนะคะ
เดี๋ยวหมอ เดี๋ยวผม
เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์
แยกย้าย
ไปกับหมอ
มาเดี๋ยวไปซื้อข้าวก่อนไปโอนตังค์
กันนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อกับข้าวก่อนค่ะ
ได้ อยู่บ้านน้องบัวครับ
วันนี้ยังไม่มีกับข้าว
ตรงไหน นี่ร้านค้านี่เยอะแยะ
ซื้ออะไรมาทำกินอย่างนี้นะ
ข้าวสำเร็จรูปบอก
เอ๊ะ
ไม่
อ๋อซื้อมาทำ
มาทำเอง
มาทำเอง
ไปเล็กสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผมครับผม
ไป
ค่ะ
มีอะไรก็โทรกริ้งร้านได้ครับ
เราก็มาถึงร้านค้าแล้วนะคะเพื่อมาหากับข้าวนะคะ
ของวัด
กัดมาจานนี้
ที่เห็นนั่นแหละครับ
ที่เห็นนะครับตอนนี้ก็มืดแล้วกับข้าวก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ จะเอาอะไร
อะไรกินได้ครับ รู้ละหมดเลย
ไข่เอาไข่ไปไว้ด้วย
เอาใครวะเอาอะไรก็ได้
เอาไข่เนื้อปลา40 บาท
ใครก็ไม่มี
ไข่ก็ไม่มีหอย ไข่ก็ไม่มีทีนี้
เรายุ่งแล้วนะครับ
ยุงแล้วครับไข่ไม่มี
เอาปลากระป๋องค่ะ
กระป๋องไม่อยาก
คุยนันดูจิไอจิเครีย
ฮานารุด
จ้า
ให้กี่อมมาในจาป่ะวะใส่อลิก็เทมีเนื้อหมูบ้างไหม เดี๋ยวเราเลือกกับข้าวก่อนนะคะเพราะว่า
ในใจกับกูทำเองไง นี่
ซัมกี้กับโพสแล้วป่ะ
จับละ
เราไปอมพอดีครับ
จะไปอม
ปัญญาชายวิดีโอเตเลียปัญญาตัวขวาง
ใส่หมู เอามันก็ดาราเนาะนี่มาร้านค้าก็ต้องออกมาโอ้พี่
เฮ้
นั่นนั่น
จำตับปุยแล้ว
ใครยิงกันครับ
FC
FC นะครับ
กดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ
มี FC ด้วย
เพจอะไร
จะตัดขวัญเมืองครับ
พลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
วะ
พลายแซมสั้นขวัญเมือง
ไม่ได้ถ่ายเพื่อนเนี่ยสองเงา
ว่ามีการไออีกถามแล้วยังไอนะครับไปนู่นแล้วไม่ขาน เดี๋ยวเราเลือกกับข้าวก่อนนะคะ นี่เราก็ มาทำกับข้าวแล้วนะคะ
นี่นะครับ
อาบน้ำแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
กับข้าว อร่อยมากครับนะ
อาบน้ำแล้วใช่ไหม
อาบน้ำนะครับเพราะว่า
ไหนดูกับข้าว
ตอนที่ไป ช่วย เปลี่ยนโซ่พลายยศรักนะครับ มันคันครับ
มีแต่น้ำ
มีแต่น้ำเยี่ยวแล้วก็น้ำอะไรหลายอย่างนะครับอยู่ในน้ำมันช้าง แล้วก็ยุงกัดครับ ต้องรีบมาครับเดี๋ยวคันนะครับนี่ครับข้าวเสร็จแล้วครับนี่
นี่เมนูอะไรเขานี่
แกงอ่อมครับ
อ่อมหมูนะคะเพราะว่าเราไปเมื่อกี้ที่ร้านไม่มีอะไรเลย
แกงอ่อมหมู ครับอ่อมหมู มากินข้าวกันครับหลังจากเสร็จภารกิจนะครับ หญ้าก็โยนเสร็จแล้ว ครับ กินข้าวเยอะไม่ได้ครับ ต้องกินน้อยๆ
ข้าวหอมมะลินะคะ
เป็นธรรมดานะครับ
เราทำเองนะคะ สีขาวจั๊วเลยนะคะ
เพิ่มนิดนึงครับเดี๋ยวไม่กล้าเติม
เพิ่มอีกนิดนะคะ <laughs> เดี๋ยวกินแล้วไม่กล้าเติมนะคะไม่ใช่อะไร
เพราะว่ากินจำกัดนะครับ
จำกัดข้าวนะคะ กินข้าวน้อยๆ
ก็ น้อยๆนะครับแต่กินกลับเยอะ
ดูอมเรานะคะว่าน่ากินขนาดไหน อาจจะ ไม่ใช่ว่าทำเท่าที่เครื่องมีนะคะ
นี่ก็อร่อยนะครับ
กินเพื่ออยู่นะคะ
ก็อยู่เพื่อกินเหมือนเดิมนะครับ
แบบไม่มีน้ำปลาร้านะคะช่วงนี้
หอมมากนะครับหอมชุยเลยครับ
หอมข้าวคั่วเองใหม่ๆนะคะหอม
ก่อนกินข้าวก็ กินยาก่อนนะครับ
ชิชุดโตะก่อนนะออกกินยา ต้องให้ยาก่อนอาหารด้วยนะคะ
ยาลดความร้อนนะครับ
ยาลดความร้อน
ครับ
ไม่ใช่ลดน้ำตาลในเลือดนะคะ
มาครับกินข้าวด้วยกันนะครับ
มาครับ เห็นไหมลูกน้องรอแล้วครับ เจ้ากาแฟนอนรอนะคะ
กินข้าวกันนะครับ
นี่เป็นสูตรของจานเล็กนะคะก่อนกินข้าวทุกครั้งนะคะทุกมื้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
<laughs> คุณข้าวครับคุณข้าว ต้องยกข้าวขึ้นเนื้อหัวก่อนนะครับก่อนกินนะครับ
ไป
ข้าวมีพระคุณต่อเรามากนะครับถ้าไม่มีข้าวก็ไม่ได้เกิดมาเป็นคนถึงทุกวันนี้นะครับ <laughs> นะครับกินด้วยกันนะครับ
กินด้วยกันนะคะตีทุกท่านนะคะ คือไหม
อร่อยครับอร่อย เพราะว่ามีแค่นี้ครับต้องกินน้ำให้อร่อยนะครับ
<laughs> แสดงว่าไม่อร่อยใช่ไหม
เออ
ดีกว่าซื้อกับข้าวถุงใช่ไหมคะ
ครับ สงกรานต์ ก็ถึงพระรามสองนะครับโทรไปเมื่อกี้นะครับ
สงกรานต์เราก็เกือบจะถึงแล้วนะคะโอ้ยังไม่เกือบเลยค่ะแต่กำลังถึงพระรามสองมาเมื่อกี้
ครับ
พรุ่งนี้เช้าน่าจะถึงนะคะ
ครับ ลุยเลยครับ
อะไรคะอ๋อ
ลุย
ลุย <laughs> ให้ชมนะครับว่าน่าอร่อยขนาดไหน ทำภารกิจเมื่อกี้เสร็จมาแล้วนะครับ
เมื่องานเสร็จนะครับก็กินข้าวนะครับ ช้างก็เรียบร้อยแล้วครับ
ช้างก็โยนหญ้าช้างก็ได้กินก่อนแล้วนะคะ
กินก่อนนะครับ
ฝากช่องก่อนค่ะถ้าอย่างนั้น <laughs> ต้องให้เคี้ยวก่อนครับ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในช่องพลายแสมสั้นขวัญเมืองนะครับฝากกดติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับ ให้ FC ทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ ว่างๆก็มานั่งทานข้าวด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ